สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชม ในคลิปนี้จะพาชม ดอกเหลืองอินเดียสวยงามมากกำลังออกดอก ออกปีละครั้งนี่ ถ้ามีต้นหลายๆต้นเป็นร้อยเป็นสิบเป็น10ต้นเป็นร้อยร้อยต้นนี่ก็คงจะสวยมาก ออกดอก ไม่มีใบเลย สวยงามมากๆเลย เหลืองอินเดียอันนี้ปลูกที่หน้าวัด ถ้ำพระผาป่องนี่ ต้นนี้ได้มาตอนที่ไป บูรณะกุฏิหลวงปู่มั่นที่ บ้านป่าเมี่ยงแม่สายจังหวัด เชียงใหม่ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นี่ปลูกด้านหน้าวัด นี่ก็ได้ ก็เอามาหลายต้นอยู่แต่ก็ไป แบ่งปลูกโน่นบ้างนี่บ้างแต่ต้นนี้ขึ้นมา สวยงามเหลืองอินเดียวันนี้สวยงาม ให้มีความ สุขความเจริญเด้อสัญลักษณ์แห่ง พระ อริยสงฆ์ สัญลักษณ์แห่ง ความ เจริญรุ่งเรืองดอก <laughs> เหลืองอินเดีย เดี๋ยวรถจะมาพอดี รถจะมาพอดีมาดูชม ดอกเหลืองอินเดียวันนี้เอา ให้พวกเราชมในตอนเช้าสวยงาม เอา
ครับผมมาซื้อน้ำครับผม
เอา ซื้อน้ำ ไอ้หมอยาว รถหมอยาวประจำหมู่บ้าน เรามาชมดอกเหลืองอินเดียกันวันนี้มีสองต้นเล็กๆยังไม่ใหญ่ สวยงามจริงๆแต่ว่าดอกเหลืองอินเดีย ประเภทนี้พันธุ์นี้มันจะออกประมาณสัก 3-4 วัน ไม่เกิน4 วันก็หายแหละ ที่เขาปลูกเยอะๆที่เขาปลูกเยอะๆนะจะให้ชมได้ประมาณนี่แหละ 3-4 วัน อย่างสูงสุดก็ไม่เกิน5 วันหายแล้ว พันธุ์นี้ มันจะมีหลายพันธุ์นะเหลืองอินเดียมีหลายพันธุ์ นี่ก็อีกต้นหนึ่งต้นเล็ก เหลืองอินเดีย เหลืองอินเดียพันธุ์นี้ ได้มาที่แถวอะไรนะ นี่เดินมาดูอีกต้นหนึ่ง เอาแถว แถวเด่นชัยรู้สึกว่าแถวนี้แหละแถวนี้แหละ แถวเด่นชัย อยู่ระหว่างริมทาง มันจะออกดอกมองไปทางภูเขาเหลืองอลามเลยนะตรงแถวนั้นระหว่าง แถวเด่นชัยขึ้นไปทาง ลัดออกไปทางไหนนะ ก็ เลยรู้สึกว่าจะเลยอุตรดิตถ์ขึ้นไปสักหน่อย เลยอุตรดิตถ์ขึ้นไป ต้นอันนี้จะเห็นสวยงามมากเลย <laughs> พวกเรามาชมวันนี้ก็ชมความสวยงามนิดหน่อยครับ ช่วงเช้าวันนี้ สวยสวยสวย สวยจริงๆ เหลืองอินเดียให้ละมีเงินมีทอง ให้มีทองคำเหลืองอร่ามกันเต็มบ้านกันทุกคนเด้อ ทุกคน